เมื่อวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพันเอกเกียรติศักดิ์ พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับพลตรีณัฐพงศ์ พรหมศร ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยม และส่งมอบงานโครงการระบบไฟฟ้า และระบบประปา ณ พื้นที่ปราสาทตาควาย โครงการดังกล่าว มีวัตถุประสงค์ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยทหาร หน่วยราชการ และประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ตามแนวชายแดน ให้มีความมั่นคงด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ประกอบด้วย งานระบบไฟฟ้า 3 เฟส งานระบบสูบน้ำ งานถังเก็บน้ำ งานเดินระบบท่อน้ำ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 มุ่งมั่นพัฒนาพื้นที่ห่างไกล เคียงข้างประชาชน สร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้แผ่นดินไทย ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัย พรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุล เภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54